R1M ครับ ปี 2017 นะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นตัวท็อปตัวสปอร์ตสุดสูงสุดของ Yamaha ก็แล้วกันนะฮะแต่ก็มีรายละเอียดที่แตกต่างกันไป
ณตอนนั้นเนาะ
ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นๆเลยของ R1M หลายๆคนที่เล่นรถน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ fairing พวกงานคาร์บอนต่างๆ แล้วก็รวมถึงโช้คนะฮะที่เป็นโช้ค
ใช่ครับ
Öhlins ไฟฟ้าทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังจากโรงงานเลย
จากโรงงาน
ตัวนี้อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ1,000 ซีซี
98เนาะ
998 ซีซีเนาะ
ครับผม
แล้วก็แรงม้าอยู่ที่ 200 แรงม้านะครับ ราคาตอนนั้นเนี่ยป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ1,190,000
น่าจะเป็น1,900,000มั้งพี่แอม
90,000 กว่าๆอะไรประมาณนี้
90,000กว่าเกือบ100,000เกือบเฉียด 1,100,000
ครับผม ครับผม
ครับ
อ่ะก่อนที่จะมาดูของแต่งนะครับ เดี๋ยวถามน้องแชมป์หน่อย ขี่มาหลายคันแล้ว สรุปคันนี้ให้ฟังหน่อยแล้วกันว่า feeling มันเป็นยังไงชอบไม่ชอบยังไงบ้าง จุดดีจุดเด่นยังไงบ้าง
ครับ ผม ถ้าบอกกันคุยกันตรงๆนะพี่แอมเนอะเรามัน
ครับ อืม
ด้วยหัวใจ2ล้อที่ชอบการขับขี่
ครับ
นะครับผมคิดว่า R1 เนี่ยเป็นรถที่ค่อนข้าง ขี่ดีและฉลาดที่สุดในบรรดารถทั้งหมดในคลาส
อืม
1,000 ซีซีก็ว่าได้
ครับ
นะครับก็ให้ feeling ที่ค่อนข้างคุ้มเงินมากนะครับถ้าสมมุติว่าเราดาวลงไปซื้อตัวธรรมดาเนี่ยพี่แอม
อืม ครับ
เราก็จะได้ feeling เหมือนกันเลย
อืม
นะครับโช้คอัพอาจจะมีการเราอาจจะเปลี่ยนโช้คหลังนิดหน่อยโช้คหน้าพอเซ็ตได้
ครับ
ในราคา budget ที่ประมาณ 700,000 กว่าบาทเนี่ยถ้าไม่คิดถึง
อืม
M
ครับ
ถูกไหมฮะ
อืม
ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ work โคตรๆ
อืม
ถ้าถามผมนะฮะ
ครับผม
ครับแชมป์ขอพาดพิงหน่อยแล้วกันนะครับแม้ว่ากระทั่งคาวาซากิซูซูกิฮอนด้านะครับหรือยามาฮ่ากวนเนี่ยผมจัดว่าอยู่ในก๊วน
อ่า อืม
superbike ที่ค่อนข้างมีสมรรถนะสูงเหมือนกัน
ครับ
ผมว่าไอเนี่ยเดือดสุด
อืม
อัดแน่นมาให้ทั้งเทคโนโลยีต่างๆนะครับผมไม่ว่ากระทั่ง
อืม
Lift Control นะครับกันหน้ายกเวลาเราเปิดคันเร่งหนักๆนะครับมี
ครับ
sliding control system ให้ในโค้งเวลาเรานอนโค้งอยู่ปุ๊บเวลาเราอยู่สนามปุ๊บเข่าแตะพื้น
อืม อืม
เดินคันเร่งปุ๊บเนี่ย เขาสามารถรับรู้ได้ถึงการสไลด์ของรถและเขาสามารถที่จะมีการ
อ๋อ
linear หรือตัดหรือว่าตัด power ของรถลงเพื่อให้เราเข้าโค้งได้อย่างเนียนอย่างมีความมั่นใจมากขึ้น
งั้นแสดงว่าแชมป์
ตัวเนี้ย work โคตร
ใช้ตัว M เนี่ย R1M ตัวนี้เนี่ยได้ค่อนข้างคุ้มค่านะ เรียกว่าใช้รีดประสิทธิภาพของเขาออกมาได้เต็มเลย
ก็ ใช่ครับ ใช่ปกติเนี่ยเวลา R1M เนี่ย ก็คือพี่แอมมาถ่ายวันนี้ใช่ไหมครับผมก็เลยกลับมาเป็น
ครับ
fairing เดิมให้ แต่จริงคันเนี่ยนะครับมันเป็น
อ๋อ
fairing สนามทั้งคัน
อ๋อครับ
คือเป็นรถคันนี้เป็นรถ track เลยที่ผมขี่ track ประจำเลยก็คือ
อืม
จะมีแค่เฉพาะถังเนี่ยครับที่ผมยังใช้ของเดิมอยู่นอกนั้น fairing เนี่ยผมก็จะ
ไม่ใช่แบบนี้เลย
ไม่ใช่จะเป็นรถ full track เลยแล้วก็คันเนี่ยผมจะมีล้อทั้งหมด3ชุด
ครับผม โอเค อืม
เพราะว่าเวลาเราไปสนามเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนยางไปเลยแล้วก็เวลาไปถึงแล้วก็
ครับ
จับใส่ได้อย่าง
ง่ายเลยใช่ไหม
ง่ายคันนี้เป็นรถ entertain ผมเลย ผมพูดอย่างนี้
อืม
และถ้าถามว่าในบรรดารถที่มีทั้งหมด ผมใช้ชีวิตแล้วผมรักคันไหนมากที่สุด ผมก็รักคันนี้มากที่สุด
อ๋อนะครับคุณผู้ชมครับไล่ของแต่งแล้วกันนะครับเผื่อหลายๆท่านอยากจะแต่ง
นะครับผม
R1M บ้างนะครับโช้คนี้เป็นโช้คเดิมมาให้แล้วจากโรงงานนะฮะก็ยังเป็นโช้คไฟฟ้าอยู่นะครับที่แชมป์เปลี่ยนไปเห็นชัดๆก็จะเป็นล้อมาเชส
เดิมเดิมโรงงานเลยครับผม ใช่ครับ ล้อ ครับผม
ตัวนี้เป็นตัว
ครับผม M7
M7 สีดำนะฮะเป็นอลูมิเนียม
ใช่อลูมิเนียม forged
forged นะครับแล้วก็จานเหรอแชมป์
ครับผม จานตัวนี้เป็นจาน full floating ของ Braktec ครับ
floating โอ้โห นี่มี
จะค่อนข้างหนาเห็นไหมครับพี่แอมสเปคปกติก็คือจานเบรกปกติรถเนี่ยจะไม่หนา
ครับผม
แต่ถ้าเป็นรถ
ครับผม
track ปุ๊บอะมันจะเป็นหนา
อ๋อ
พอหนาปุ๊บเนี่ยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรครับ diameter มันอะตัวเนี้ยผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัว 320 มิล
โอ้โห
เพราะว่าปกติ R1 เนี่ยจะใส่กันที่ 310 นะครับรถปกติตัวนี้ใส่
ครับผม
320 มิล
ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ทำไมต้องใช่ทำไมต้องเน้นย้ำ
ครับ
เรื่อง full floating
ครับ
เวลาเรา ขี่ในสนามนะครับ แล้วเราต้องการเข้าโค้งไปในขณะที่เรามีเบรกหน้าอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
floating มัน
ช่วยยังไงบ้าง
จะทำใช่ มันจะทำให้เรา control รถได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเป็นจาน fix เนี่ยมันจะค่อนข้างขี่ยาก
อืม อ๋อ
อันดับ 2 ที่ตามมานะครับ
ครับ
คันนี้มัน concept จริงๆอ่ะเนี่ยคันนี้มันเป็นรถ track
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็ไว้เวลาผมขี่ track day เบรกต้องดี
โอ้โหตัวนี้
ถ้าเบรกไม่ดีมัน fade
ครับ
ครับผมเบรกเนี่ยไม่ดีอ่ะเบรกบน
เบมโบรุ่นไหนฮะตัวนี้
เป็นรุ่น Endurance GP ครับ ตัวนี้ผมเลือกใช้เป็น Endurance GP ก็คือจะย่อมมากว่าพวกตัว
นี่ฮะ
top ๆหน่อยนึงนะครับเพราะว่า
ครับผมแต่ตัวนี้ก็หลักแสนใช่ไหม
ก็ประมาณถ้าเบิกใหม่ก็ต้องมี 200,000 ต้นๆ
อ๋อ
ครับ ถ้าตอนนี้ผมเบิกนะก็ประมาณแล้วแต่ค่าเงินตอนนี้น่าจะทะลุแล้วครับพี่แอมถ้าตอนนี้น่าจะทะลุแล้ว
ครับผม <laughs> นะครับผม
นะครับตรงนี้เน้นย้ำเลยนะครับก็เลยต้องใช้
นี่ฮะ แล้วก็ชุดสาย
ครับก็จะเป็นปลดเร็วเหมือนกันใช่
เป็นแบบปลดเร็ว
เพราะว่าเน้นการถอดล้าง
นี่
เน้นการ service ที่รวดเร็วครับ
ครับผม นะครับแล้วก็ล้ออย่างที่บอกไปแล้วนะฮะภาพรวมชุดหน้าทั้งชุดตรงนี้ที่เห็นอยู่นี่ก็หลายตังค์อยู่นะเนี่ย
ใช่ครับ
ครับผม
ก็ค่อนข้างโหดอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นปีกของปูอีกนะครับพี่แอมนะครับสร้าง downforce
นี่ตัวนี้ต้องใส่เองใช่ไหมอ๋อ
สร้าง downforce ลง นะครับเวลา
คล้ายๆของพวกดูคติ
MotoGP อะไรประมาณนั้นเนี่ยครับเป็นปีกของเขาเขาก็จะเป็นของปูอีกครับ
ครับผม ไล่มาตรงนี้
ก็คือจะเป็นระบบเบรกแล้วครับตรงนี้ระบบเบรกก็เป็น
นี่ ลอสซี่หมุดทอง
ลอสซี่เหมือนทอนใช่ครับ เพราะว่าเวลาเราใช้งานหนักๆเนี่ยมัน fade ง่าย เราก็เลยต้องใช้เกรดที่ค่อนข้างสูงขึ้นนะครับ
แล้วก็มาตรงนี้
สวิตช์พวกนี้เป็นสวิตช์ที่ใช้งานได้นะครับ
ใช้งานยังไงฮะแชมป์อธิบายหน่อย
ก็ตัวนี้เป็น off run ใช่ไหมครับพี่แอมก็มีการปรับโหมดเปลี่ยนโหมดในหน้าจอ
ครับ
command เหมือนเดิมทุกประการเลยนะครับของ Jet Trim แต่ที่รถแข่งมันใช้เงี้ยเพราะว่ามันจะได้ง่ายนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีพวก สวิตช์แบบ pit lane อะไรเงี้ยครับเนี่ยครับด้านนี้นะครับ
ทั้งซ้ายและด้านขวาเลย
ด้านขวาใช่ครับประมาณนั้นมันก็
ชุดละประมาณอย่างที่บอก 20,000 กว่าบาทปะ
2-3 หมื่นโดยประมาณ
ต่อข้างหรือต่อชุด
ต่อคู่คู่หนึ่งประมาณ30,000กว่าบาทครับ
ต่อคู่ อ๋อ
ข้างหนึ่งประมาณหมื่นกว่าบาทโดยประมาณนะครับ
ด้านบนก็จะเห็นอันนี้ก็จะเป็นโอลินอยู่แล้วที่ปรับอยู่แล้วหน้าจอเดี๋ยวขอดูหน้าจอไม่ค่อยได้ขี่นะฮะคุณผู้ชมหน้าจอนี้ฝุ่นเท่านั้นเองนะฮะแต่จริงๆยังโอเคอยู่
ออเลนครับ ใช่ ฝุ่นฝุ่นขึ้น <laughs> ครับผม
นี่ก็เลือกโหมดการขับขี่อะไรต่างๆได้
ใช่โช้คก็สามารถเซตได้นะครับผม แล้ว R1M เนี่ยที่ดีอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับพี่แอมเวลาเราไปขี่
ครับ
track เนี่ยครับเขามี GPS lap time
อ่าฮะ ตัวนี้
ให้เลย
ครับ
นะครับ สามารถที่จับเวลาต่อรอบเราได้เลย แล้วก็เวลาเราดึงข้อมูลหรือ Data ต่างๆของรถ dialog ของรถออกมาทุกอย่างเลย เขาจะรู้เลยแม้กระทั่งว่าโค้ง1โค้ง2เราเปิดคันเร่งเต็มไหมเบรกกี่บาร์
แล้วแชมป์ได้ใช้บ่อยไหมตัวนี้
speed เข้าไปเท่าไหร่เห็นหมดครับใช้ตลอดเวลาผมไปขี่สนามผมก็จะใช้ตลอด
อ๋อ ครับผม
ครับ
มาดูที่ท่อกันหน่อยนะฮะเป็น Akrapovic เป็นท่อ full system ตัวนี้เป็นไทเทเนียมเหรอ
ใช่ครับ full ไทเทเนียมตั้งแต่คอยันปลายครับ
โอ้โห
หมดจด
ราคาฮะ
แสนนิดนิด115,000อะไรแถวๆเนี้ยครับประมาณนะครับ120,000อะไรประมาณเนี้ย
นี่ ชอบไหมท่อใบนี้
ก็ คันเนี้ยรถผม reflash มา เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องการท่อ
อืม
full นิดนึงครับพี่แอมเพราะว่า
อืม
ตอนขึ้น dyno ก่อน reflash เนี่ยมันได้ประมาณ 172 แรงม้าเองนะ on wheel แต่ตอนเนี้ยอยู่ที่ประมาณ
ครับผมอืม
200 เลย 199.3เงี้ยเกือบ 200 เลย
โอ้โห
ครับ ก็จะเป็น
ครับ
ชุดเซ็ตการ reflash แล้วครับตอนนี้นะครับ แล้วก็เป็นเกียร์โยง
นี่ฮะแล้วก็มาตรงนี้ เกียร์โยงฮะนี่
นะครับ เกียร์โยงของ Gillette ใช่ครับของ
กิวปะ กิเลต
Gillette แล้วนะครั่บ
นี
สาย Öhlins อะไรเงี้ยครับปกติครับ
นี่ฮะ
ช่วยเรื่อง performance เรา
โช้คหลังก็เป็นตัว
Öhlins ติดโรงงานเหมือนกัน
Öhlins ติดโรงงานเป็นไฟฟ้านะครับ
ครับ ใช่ครับแล้วก็มาระบบเบรก
แล้วก็เลยมาตรงนี้
ครับ ก็จะเป็นด้วงหลัง
เลยตัวตั้งโซ่
นั่นเป็นตัวตั้งโทของActive
ครับผมแล้วก็ลงมาเป็นด้วงหลังตรงนี้นะฮะ
ครับผม ด้วงสีช้าๆ ครับผมให้ match กับปั๊มหน้านิดนึงนะครับผม
ตัวนี้อะไรฮะแชมป์
ตัวนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรครับเซนเซอร์ของ Quick Shifter ของ Bullet ครับ เพราะว่ารถคันนี้มันแฟตผม reflash มานะครับจูนมาใหม่
ครับ
ดังนั้นก็เลยต้องเปลี่ยน Quick Shifter ครับ
นี่
ถ้าเป็นปี 2017 18 ต้องไอ้17 18 ต้องเปลี่ยน 10 10 โทษครับ 19 เนี่ยน่าจะมีดาว แต่รถผมเนี่ยตอนนั้นนะยัง
อืม
shift down ไม่ได้
ครับ
เราก็เลยต้องใส่ Wulit เพิ่มเข้าไปนะครับ ประมาณนี้
ตัวนี้ก็จะเห็นเนี่ยฮะ
Gillette
กินเล็ต
โซ่อะไรเงี้ยครับโซ่
สวยมาก
ส่วนใหญ่แล้วเวลามาเป็นรถ track เนี่ยครับโซ่เซอร์ก็ต้องบางแล้วเห็นไหมพี่แอมนี่มัน 520 DID
ครับ อ๋อ ปกติมัน 525ป่ะ
ใช่ครับถูกต้องนี่ก็จะเป็นโซ่เบาๆ
ให้บางลงให้เบาขึ้น
ใช่ครับถูกต้องเพราะล้อ
สเตอร์หลังเราใส่เป็นเบอร์เดิมไหมฮะ
ไม่ใช่ครับของผมน่าจะเป็น 43 หรือ 44 ผมจำไม่ได้ เพราะว่าสเตอร์
ทดสเตอร์ใหม่
ใช่เพราะว่าสเตอร์ผมขี่สนามช้างมาครับ ผมก็จะใช้ประมาณนี้
อ๋อ
จำไม่ได้แล้ว
โอ้โห
ครับเพราะว่าสเตอร์นี่หลายเบอร์มากเนี่ยเปลี่ยนเป็นว่าเล่นเลยครับเอ้ยขี่แบบ
<laughs>
feeling ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนสเตอร์อะไรเงี้ย
ครับ
ดังนั้นเวลาเรา adjust ก็คือเราต้องสามารถตัดโซ่ให้ยาวกว่าปกติถูกไหมพี่เผื่อว่าสเตอร์มันใหญ่ขึ้นเราต้องไม่ต้องเปลี่ยนโซ่ไงครับ
โอเค
ประมาณนั้นครับ
ฟังเสียงท่อ Akrapovic หน่อยนะครับอันนี้เป็น full system นะครับผม
เบิ้ลหน่อยพี่
โอ้โห
ควันออกหน่อยนะพี่เพราะว่าผมพอดีว่ารถจอดนานใช่ไหมครับ มันเติมออกเทนอยู่ <laughs> มันกิน ETS 102 อยู่
<laughs> เอานิดนิดหน่อยหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะครับ
ครับผม
เสียงประมาณนี้ฮะ ก็ได้เห็นภาพรวมแล้วก็ของแต่งพอประมาณนะฮะสำหรับ R1M ครับเผื่อหลายคนที่กำลังเล็งรุ่นนี้อยู่นะครับหรือว่าอยากจะซื้อมาใช้สักคันนะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกก็แล้วกันนะฮะ
ครับ
ก็เอาเป็นว่าอยู่ในใจของแชมป์อันดับต้นๆของคลาสตัวพันในรถญี่ปุ่นที่เป็นแนวสปอร์ต
ผมคิดว่า ถ้า มันจะมีรถอยู่รุ่นเดียวที่เราเหมือนกับว่าเรามีความรู้สึกว่าเราชอบพี่แอมแล้วเราเหมือน iPhone เวลาเราใช้อ่ะ
ครับ
12 มา 13 เราก็อยากเปลี่ยน 13 มา 14 ก็อยากเปลี่ยน Yamaha คืออีกหนึ่งคันครับถ้าเกิดว่าโมเดล gen ใหม่มายังไงผมก็ซื้อ
นี่นะครับโอเค
มันฝังใจ
นะฮะ
มันฝังใจตรงไหนมันฝังใจตรงความคุ้มค่านะครับทุกอย่างเลยการ
อืม
service maintenance ก็ถูกในสไตล์รถญี่ปุ่นถูกไหมครับพี่
อืม อืม ครับ
ไม่จุกจิกนะครับความแรง
อืม
มีให้แรง
อืม
นะครับ feeling การขี่สนุกควบคุมได้ง่าย
อืม อืม
คือ ผมถ้าสำหรับผมแล้วผมให้เป็นเบอร์หนึ่งในค่ายญี่ปุ่นของผมแล้วกัน
อืม โอเคนะครับโอเควันนี้ขอบคุณน้องแชมป์มากนะครับ
นะครับ ครับผม
ยังไงเดี๋ยวถ้าฝนไม่ตกอีกคันหนึ่งจัดเลยนะครับรออยู่ด้านหลังครับผมนะครับ
<laughs> ครับผมได้ครับ
อ่ะนึกถึงมอเตอร์ไซค์นึกถึงแอมครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ